หลังจากเราแถลงนโยบายเสร็จคงมีคำถามนี้เลยขออนุญาตชิงตอบไว้เลยแล้วกันนะครับทำไม ถึงอาสาเข้ามารับตำแหน่ง ตรงนี้มาเป็นผู้สมัครในตำแหน่งนี้นะครับอย่างที่ทราบ เราเจอปัญหาเราเจอวิกฤตต่างๆเนี่ย ที่ผ่านมา มันนานละมันเกิน2 ปี 3 ปีละ ถ้าทิศทางการท่องเที่ยว ยังไม่ชัดเจน ยังไม่มี การตลาดในเชิงรุก ผมว่าการท่องเที่ยว เรารอต่อไปไม่ได้แล้ว พูดทำให้เข้าใจง่ายๆเงินที่เราสะสมอยู่เนี่ยที่ผ่านมาเนี่ย มันหมดไปกับโควิด ตั้งแต่รอบที่เท่าไหร่เราไม่รู้ จนทุกวันนี้มันยิ่งฝากก๊อกสุดท้ายอีก ใช่ไหมครับเพราะฉะนั้นคือถามว่า เราทนอีกปี2 ปีกับการตลาดที่มันจะต้องมาเริ่มบูมเนี่ย เรารอได้ไหมคือตอนนี้ นักท่องเที่ยวมา เข้ามาเมืองไทยเนี่ย ปริมาณถือว่าไม่ได้น้อย แต่เข้ามาเชียงใหม่ยังถือว่าน้อย ในจังหวัดเชียงใหม่ที่มีใบอนุญาตโรงแรมถูกต้องคือ 30,000 กว่าห้อง ที่ไม่มีใบอนุญาตถูกต้องอีก เกือบ 50,000 Key Success หลักๆเลยนะครับก็คือในเรื่องการตลาด นะครับในเรื่องการตลาดเนี่ยเราทำการท่องเที่ยวเองถึงเวลาแล้วนะครับที่จะต้องเอาการตลาดเข้ามานำในเรื่องการท่องเที่ยวต่างๆให้มันเกิดขึ้นเป็นรูปธรรม นะครับข้อที่2ก็คือในเรื่องของ storytelling เราต้องทำ storytelling จริงๆจังๆนะครับในแหล่งท่องเที่ยวต่างๆในรูปการท่องเที่ยวต่างๆหรือ เรื่องราวต่างๆของ สมาชิกเอง เรา พร้อมเราต้องเดินแล้ว เราไม่ใช่เดินเนี่ยธรรมดาแล้วผมว่าเราต้องวิ่งแล้ว กับ3 ปีที่ผ่านมาเนี่ยจริงๆอ่ะ เรารู้ทุกเราอยู่ในวงการท่องเที่ยวเรารู้ว่ามันเกิน3 ปี เพราะตั้งแต่ เรือล่มภูเก็ตตั้งแต่ทัวร์ศูนย์เหรียญ เราเจอกันหมด นั้นมันเกินแล้ว ตอนนี้ถึงเวลาแล้วเราจะต้อง ก้าวไปข้างหน้า อย่างมีทิศทาง อย่างมี vision ที่ชัดเจน รอ ผมว่ามันไม่ใช่แล้ว เราต้องทำงานเชิงรุก ผู้ประกอบการทุกท่านเอง ผมก็ต้องฝากว่าถึงเวลาแล้วที่เราจะต้องมา ร่วมแรงร่วมใจ การทำงานเชิงรุกเพื่อการท่องเที่ยวจังหวัดเชียงใหม่ ขอฝากด้วยครับขอบคุณครับ